สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันในวันที่เก้าเดือนเก้าสองพันยี่สิบห้าพี่น้อง ป๊าดหมากหุ่งพี่น้อง งามมาเรียรอ เต็มต้นเลย มื้อนี้ก็พา ทุกคนเข้าสวน หลังฝนตก เข้าสวนหาเก็บดอกกระเจียวไปลวกกินกับ แจ่วกับ ป่นพี่น้อง วิถีชีวิตคนบ้านเฮาเนาะ ฝนตกเมื่อกี้นี่ยาไปเลย ไปลุ้นเบิ่งพี่น้องว่าสิมีบ่ บ่ได้เก็บสองสามมื้อเลยน่าสิมีอยู่ เด้พี่น้องดอกกระเจียว นี่ป๊าดโตดอกงามๆเลย งามขนาดพี่น้อง ดอกกระเจียวดอกกระเจียวพี่น้องเก็บดอกกระเจียว ไปลวก กินกับป่น หลายบ่ รอเบิ่งก่อน โอ้นี่นี่นี่พี่น้องนี่ งามมะลีนะ ป๊าดโต กำลังเลยอวบๆเลยโอ้ย งามขนาดอวบๆเลย พอดีกินซ้ำนี่ก็พอดีกินอยู่นี่ ยังบ่แก่ ยังบ่แก่ยังบ่เฒ่าเนาะซ้ำนี้เนาะ นี่ พี่เบิ่งนี่ ยังบ่ทันได้เฒ่าเลยพี่น้องซ้ำนี่ พอดีอยู่ หลายอยู่พี่น้อง เก็บก่อนบัดนี้ เอาขึ้นใบหนึ่งเพิ่นว่าเนาะ ไปเบิ่งวิธีเก็บ <laughs> เบิ่งวิธีเก็บจาก YouTube มา ดึงขึ้นใบหนึ่ง ลางหม่องก็สองใบ แล้วแต่เนาะเราก็ดึงขึ้นเลย ใบหนึ่งสองใบ โอ้บ่ได้ดึงง่ายๆ หยาบขนาด ตัวเฒ่านี่ดึงถิ่มเลย เอาแต่ตัวจุ่มงามๆเนาะ ไปพี่น้อง ไปเก็บพุ่นเลยบัดนี้ นี่พี่น้อง งามๆเลย พอดีกิน บางอันใบมันก็บ่ขึ้นนำพี่น้อง บางอันก็ขึ้นอันนึงบางอันก็ขึ้นสองบางอันก็บ่ขึ้นเลยจักใบ ตัวเถานี่ ดึงออกซะ บ่ บ่ขึ้นเลย ดึงออกบ่ได้เลย ส่ำนี้กินได้อยู่ส่ำนี้ เฮากินเองเฮาก็แก่ก็เอา งามๆเลยพี่น้อง หลายอันเติบนะนี่ นี่แต่อันงามๆนี่ ป๊าดตัวงามขนาด เราต้องจับมาเนาะจับมานำกัน ตัวใดผัวเป็นดอกดอกเลี้ยงนะ ขึ้นมาหมดสามก็มี นี่พี่น้องนี่ งามๆเลย เบิ่งก่อน บางอันก็บ่ขึ้นน้ำซ้ำใบก็ได้ ดอกอ่อนแก่ แก่ส่ำหนึ่งเราก็เอาเนาะ กินเองเราเอาไปหมดเลย แก่ๆนี่ก็ได้ อ๋อตัวงามอีหลีตัวนี้ ดอกงามๆเลย มื้อนี้จูมหลายพี่น้องมื้อนี้ เก็บดูกะจูมหลาย ผู้ นี่จูม เต็มเลยทั้งนั้น งามเลยพี่น้อง ของป่ากับ เอามาปลูกอยู่บ้านก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้กูมือนี้ยังก็เอาเข้ามาปลูกบ้านได้หมด ของอยู่ป่าก็มาปลูกกินเองเลย ได้หลายเติบพี่น้อง สองสามมือเก็บเทื่อหนึ่ง ลางเทื่อก็สี่ห้ามือเก็บเทื่อหนึ่ง ปาดงามๆเลยพี่น้อง นี่ พอดีซ้ำนี่ ซ้ำนี่พอดี นี่มันให้น้องนี่ พี่น้องนี่งามงาม ปาดโต คักอีหลี คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี